สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วง a b o y s a Cast Game วันนี้เราก็ยังอยู่กับ Saint Seiya Awakening กับตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้าตู้ชิงผู้นำมาเมื่อวานนั่นก็คือ God Cloth Mu นั่นเองนะครับ นี่ตัวนี้สวยงามเลยทีเดียว skill จะเป็นยังไงไปดูกัน เออ อ่ะนะครับ God Cloth Mu เป็น Saint สาย M Damage นะครับ M Attack นะครับ อ่ะ skill แรกนะครับ Ultimate Psychokinesis นะครับ ก็คือโจมตีธรรมดานั่นแหละ Saint หนึ่งรายที่ได้รับ M Damage ของ M Attack นะครับ M Damage ของ M Attack M Damage ก็คือค่าที่เอ่อลบ ลบด้วยค่าป้องกันของศัตรูเรียบร้อยแล้วนะ M Damage ของ M Attack นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเพิ่มโล่ป้องกันให้กับ Saint ทั้งหมดของฝ่ายเรานะครับ ไม่เกิน M Attack หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหมู่นะครับ ต่อเนื่องหนึ่งรอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งรอบเราก็จะต้องโจมตีธรรมดาอย่างน้อยหนึ่งครั้งเพื่อให้เพื่อให้มีโล่ เพื่อให้ทุกคนในทีมมีโล่นะ หรือจะไม่ไม่ก็แล้วแต่นะครับ อ่ะ skill ที่สอง Ultimate Crystal Wall นะครับ อันนี้จะเป็น Saint กางโล่ที่แปลกหน่อยก็คือจะกางโล่ใส่ศัตรู นะครับ กางโล่ใส่ศัตรูหนึ่งรายนะครับ damage ที่ศัตรูที่เรากางโล่ไว้เนี่ยนะครับ ที่เขาทำได้เนี่ยจะถูกดูดซับเข้าไปในโล่นะครับ สูงสุด ไม่เกินค่า max เอช พี ของหมู่นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เอช พี นะ แล้วก็เพิ่มโล่ป้องกันนะครับ จากค่า max เอช พี ของหมู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะให้กับ Saint ฝ่ายเราที่มี เอช พี ต่ำที่สุด สองคนนะครับ นั่นก็คือ อ่าศัตรูที่มียิ่งมีพลังโจมตีเยอะเท่าไหร่นะครับ เราก็จะยิ่งได้โล่ป้องกัน อ่าที่ที่แข็งแรงมากขึ้นเท่านั้น แต่ก็ไม่เกินค่า max เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหมู เพราะฉะนั้น หมูนี่ก็ต้องอัด อะไรที่ทำให้ max เอช พี มันเยอะๆเข้าไว้อะเนาะ แล้วก็หากเป้าหมายเนี่ยทำ damage ได้เกินจาก การดูดซับของโล่เนี่ยนะครับ ก็จะเพิ่มโล่ป้องกันจาก max เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ Saint ฝ่ายเราที่ เอช พี ต่ำที่สุด สองคนอีกอีกด้วยนะครับ ก็ <laughs> เน้นเน้นป้องกันเพื่อนกันจริงๆเลย skill ที่สามนะครับ skill ที่สาม Ultimate Star Light Extension นะครับ ก็คือท่ากระโดดกระจายแสงเขานั่นแหละนะครับ รวบรวม พลังนะครับจากดาวดวงดาวนะครับ แล้วก็โจมตีออกไปนะครับทำให้ศัตรูทั้งหมดได้รับ M Damage นะครับ จากค่า M Attack สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมู และเพิ่มโล่ให้กับ Saint ของฝ่ายเราที่สูญเสีย เอช พี ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สูงสุดไม่เกินค่า Max เอช พี ของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกอะของมูนะครับ ต่อเนื่องสอง turn นะครับ ก็คือเพิ่มโล่ให้นะครับ ก็ใช้ท่านี้โจมตีเสร็จก็เพิ่มโล่ให้ นะครับ ส่วน skill สุดท้ายนะครับ Ultimate Stardust Revolution นะครับ skill นี้มันเป็น passive นะนะครับ เมื่อ Saint ฝ่ายตนที่มีโล่ไม่รวมโล่ของเซอร์พีซ ชิออนนะครับ ก็คือ Crystal Wall นั่นเองเซอร์พีซ Crystal Wall นะไม่รวมไม่รวมอันนี้นอกนั้นจะมีโล่ก็ได้หมด จะมี ตัวที่กางโล่ทุกตัวได้หมดยกเว้นเซอร์พีจิออน นะครับ เมื่อ Saint ที่มีโล่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ สิ้นสุด turn นะครับ ก็มูก็จะทำการโจมตีโดยใช้ท่านี้หนึ่งครั้งนะครับ พลังโจมตีก็คือเอ่อเป็น damage จริงของโล่ป้องกันไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่ำสุดเท่ากับ M Attack ของมูนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ก็การันตีว่าขั้นต่ำไม่เกินไม่เกิน นี่แหละ M Attack ของมูนั่นแหละนะครับ แล้วก็ไม่เกินค่า M Attack ของมู หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนั้น ทุกรอบ turn ใหญ่จะบวกขึ้นไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุด หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เกมนี้จะต้องยื้อมูให้ได้นานที่สุด แล้วคิดว่า เปิดเกมมาปุ๊บมู เราก็จะต้องโจมตีธรรมดามูหนึ่งครั้งก่อนเพื่อให้ทีมมีโล่หรือว่าต้องมีตัวที่ใช้สร้างโล่อีกตัวหนึ่งประมาณนั้นนะไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอ่ะลองลองไปเล่นดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงเนาะอ่ะทีมที่จัดมาก็จะมีประมาณนี้นะครับ เทพีชาชานะมีเจนอน มีพี่ปูนะครับ เอาไว้ฟื้น เอช พี นะมีฮาเดสชุนนะครับฮาเดสชุนก็มีโล่ไม่รู้ว่าโล่ของฮาเดสชุนจะมีผลด้วยหรือเปล่านะแล้วก็ เอ่อ God Cloth มูแล้วก็ God Cloth เจปานะครับอ่ะเราไปลองตบตีชาวบ้านเขาดูเหมือนกันอ๋อใช้โล่ของ ทอรัสเนี่ยทอรัสอัสการ์ด อะไรมาถึงปักเลย เนี่ยเห็นไหม อ๋อแสดงว่า แสดงว่า มูมาถึงครั้งแรกก็กางโล่เลยทีใช่ปะ ไม่งั้นมันจะไม่ใช้ skill นี้โจมตีอ่ะเราเปิด อ่ะเห็นไหมพอพอสิ้นสุด turn ของ unit ที่มีโล่มันก็จะโจมตี อืม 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 เราก็จะโจมตีหนึ่งครั้งเพื่อที่ turn ถัดไปเราก็จะได้มีโล่เพิ่ม อ่าแล้วก็ใครที่จะโจมตี หนักที่สุดนะ หมอนี่ใครวะ อ๋อไอ อ่า กลางใส่ ลงอัสการ์ดไปก่อน อ๋อ อืม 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 อืมลุงอัสการ์ด
これ以上はさせませんよ。
อืม
地上の愛と平和のために。
お前たちは先へ行け。
อืม ไม่มีใคร อืมวางใส่ลุงแอสการ์ดอีกที อืม
おちょくり。
これで勝利は完璧なものとなった。
アテナの浄化。
นี่เขาเล่นอัตโนมัติใช่ไหมเนี่ย
この手で生きていられることを褒めてやる。
อืม คาสะ ก๊อปใครจ๊ะว่ามา โอ้โหก๊อปพี่ปูเลย จ้ะ
地上の愛と平和のために。
อืม
なんだこれは。
อืมได้โล่ละ อืม อืมตีเจก็โดนเจตีกลับเลย
ロザン百竜派。
อื้อหือ
まさか。
ได้จริง
行くぞ。
อ่ะตีเพื่อ
邪悪を倒し
สร้างโล่ไปก่อน
地上を守る。
อ๋อขังเอาบาฟิก้าไว้ก่อน
この光あなたを滅する。
อ้าวไม่ใช่เลยว่ะอ๋อใช่อ่าแล้วก็เจลาดยิงไป
君はすでに我が術中に落ちている。
อืมอืมอืม
アテナの浄化。
ดูล่าไปก่อน
息の根を止めてくれるぞ。これで勝利は完璧なものとなった。
ไม่ได้เดี๋ยวระเบิดไม่ได้
元老剣。な、なんだこれは。ハゼロ。
อืม
インカネーション。
インナーゴッ
โอ้โหเบิ้ลเทิร์นเจลาด
新ロザン百竜派。
もう時間がない。
ไม่ใช่เอาบาพิกเอาบาฟิก้าโอ้เจลาดเหมือนกันหมด
来い、遊んでやる。ピラニアンローズ。もう時間がない。インナーゴッド。
อืมระเบิดไปก่อน
受けよ。
もう時間がない。
อืมตายไหม
ここは任せて。
ไม่ตายนี่
受け。
อืม เปิดมาตะให้เจลาบไปก่อน
行きますよ。
これで勝利は完璧なものとなった。心ゆくまで相手をしてやる。
これで
私の力。
ไม่ค่อย
ここに置く力には使いどころがあるんじゃよ。
เห็น ความสามารถเนาะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นทีมนี้เนาะ เออ ไม่รู้ได้เปล่านะ <laughs> ลองดู ลอง ลองไปเรื่อยๆ
で身綺麗にしておくものこの陶器によって
โอ้โห ทั้งชูล่า ทั้ง ที่ลุงงูอย่าเพิ่งแข่งฤทธิ์ อืม แป๊บ
星雲祈願。
心ゆくまで相手をしてやる。
หมอนี่ใครวะเนี่ย เผามัน อืม บัฟมัน อืม อ้าว ไปซะแล้วชูล่า ระเบิดดิ ระเบิดเลย มา ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องได้ราว แต่ก็ยังพอได้อยู่นี่ ไป ยิง โอ้ ได้อยู่ ว้า <laughs> เอ้ย ทำไมทีแรกไม่แรง ทีที่สอง โอ้โห แหกกันหมดเลย เอาแหกเหมือนกัน โถ่
維新降臨。
เรา เราจะให้นาย
維新降臨。
ฮิวไม่ได้เหรอ
見よ、ゴールドセイントの真の力を。
สอง สาม สี่ เออ นายอยากฮิวเลยนะ มันไม่ควรฮิว
生きながら地獄へ落とす。
เฮ้ย มูระเบิดไม่ได้เลยนี่หว่า อ้าวได้ อ๋อ มีไอ้นี่อยู่ลืม อืม โอ้ มาแล้วก็เห็นแววแล้ว อ่าได้เปิดก่อน เปิดก่อนก็โอเค
受けてみよ。
สูตรเดิม
ギルティかノットギルティか。
เผาคานอนไป
落ちろ。
あなたを滅する。
神と人間の差を思い知れ。
ไม่รู้สถานะยูริโดนล้างหรือเปล่า โดนจริงด้วยเต็ง
維新降臨。
เมื่อกี้ต้อง
心ゆくまで相手をして。
ต้องซ่อนไว้ก่อน ไม่มีตัวฮิวซะด้วย อ่ะ พอได้ พอได้แนว
少子だ。
覚悟なさい。
ซ่อนที่มูไว้ เดี๋ยวจะโดนล้างสถานะยูริ
星雲祈願。
見よ、ゴールドセイントの真の力を。リインカネーション。
อืม
この光、あなたを滅する。
อืมอืม
この光があなたを滅する。
อืม
これがアニエスの力なのです。
ไม่ตาย เอ้า
愛と平和の大。
พี่เจสพี่เจส
路傍系の力。
คาเดีย คาเดียขาโหด เอาตายทั้งนั้น
あんたを答えられる？
อืม
生きながら地獄へ落として
成功セッター。
これがアリエスの力なのです。
覚悟しろ。黙って。
จิ้มใคร จิ้มใคร โอ้
参るぞ。
มา
落ちろ。
ผิวเฉียด
息の根を止めてくれるぞ。
อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ God Cloth Mu เนาะ
もはや
อื
雌雄を決することはないでしょう。
มถามว่า ดีไหมก็ ถ้าจัดทีมลงตัวน่าจะดีกว่านี้ <laughs> ไม่รู้สิ ดู skill แล้วมันงงๆ แล้วก็เน้นกลางโล่ เน้น max เอช พี เข้าไว้เยอะๆแหละ เอ่อ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ แค่นี้ไปละ